สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ สวัสดีชีวิตดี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 นะคะ สวัสดีชีวิตดีแบบ 100% นะคะ ขอบคุณนะคะวันศุกร์ เนาะสุดหรรษานะคะโอ้นะคะ วันสิ้นสัปดาห์เนาะ ของอาทิตย์นี้แล้วนะคะ อาทิตย์ที่2นะคะของเดือนพฤษภาคมนะคะ โอ้สวัสดีชีวิตดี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 ตื่นขึ้นมาก็มีความสุข ตื่นขึ้นมาก็ได้รับทรัพย์รัวๆตั้งแต่เช้าค่ะทุกคนเนาะทรัพย์แรกนะคะก็คือทรัพย์ภายในก็คืออะไรเอ่ยนะคะ การที่เราสร้างสภาวะจิตใจ สร้างสภาวะอารมณ์ให้ดีนะคะทุกคนสร้าง mindset ให้ดีนะคะ ตื่นขึ้นมาอ๋อนะคะอ๋อ หลับฝันนะคะ <laughs> ในที่นอนเนาะฝันหวานนะคะ ตื่นขึ้นมาแล้วก็ ฟังเพลงเพราะๆทำอารมณ์ให้ดีๆนะคะ ตื่นขึ้นมาก็สวดมนต์ภาวนา นั่งสมาธิเนาะตามรูปแบบของแต่ละคนนะคะ ทำแค่นี้ในแต่ละวันของคุณนะคะทุกคนก็จะมีแต่ความสุขนะคะ ยิ่งเรามีความสุขมันก็จะเป็นพลังการดึงดูดให้เรามีชีวิตดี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 นะคะ โอ้ดอกไม้ค่ะทุกคนสวยไหมเอ่ยนะคะ เก็บดอกไม้จากข้างทางสัญลักษณ์ของ ดอกมากริชก้ามาการิตา
Was Margarita?
เอาครอบ คนเรา
Ah, das ist eine Margarita, ja.
<laughs>
Kopf von Frau.
Ja, eine Seine von Frühling, gell?
Man muss hier stecken.
Ne?
Über Ohr.
Ah, man muss hier. Oh,
Über Ohr.
nein. Ah, im O. คุณลุงบอกเอา in O in O
Über Ohr. Über Ohr.
Über O. Nein, nicht schön. Auf Kopf ist schön นะ
Also, dann wenn Sie das so
Weil kann in O sehen Sie?
Mhm.
Ist nicht so hängen.
Okay.
<laughs> Ist komisch.
Ja, genau.
<laughs> เอาดอกไม้มาฝากนะคะทุกคนเดี๋ยวไปปักที่ศีรษะก่อนเนาะวันนี้นะคะครูแอนก็มาขอส่งพลังให้เพื่อนๆกัลยาณมิตรทุกคนเนาะบนโลกออนไลน์นะคะ มีชีวิตที่ดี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 มีความสุขนะคะ มีความสำเร็จแล้วก็มั่งคั่งร่ำรวยนะคะ แล้วก็ประสบความสำเร็จนะคะ ใน ทุกสิ่งที่คุณตั้งเป้าหมายไว้นะคะ แล้วก็ขอให้ทุกความฝันความปรารถนาเป็นจริงดังปรารถนาด้วยมหัศจรรย์อาชีพการเป็นเทรดเดอร์นะคะ ที่ทำให้ นะคะเทรดเดอร์ทุกคนทั่วโลกเนาะที่เขาฝึกฝนจนเก่งจนช่ำชองจนเป็นมืออาชีพแล้วเนาะได้ใช้ชีวิตอย่างมีอิสระมีรายได้ตั้งแต่เช้า นะคะทุกคนเนาะเออเช้ามาเนาะพูดถึงอาชีพการเป็นเทรดเดอร์เรานะเออได้เทรดทำกำไรแล้วนะคะ เราก็ทำอะไรเอ่ยนะคะ จบค่ะ ซี่จบนะคะ จบการเทรดอ๋อวิวค่ะทุกคนโอ้นั่นรัฐสภานะคะนะแม่น้ำอาเรนะคะ แม่น้ำอาเรนะคะ ทุกคนแม่น้ำอาเร นะคะนี่อาคารรัฐสภา ครูแอนกำลังไปคลินิกนะคะ ทุกคนลัสน กำลังไปคลินิกโอ้นะคะ ดอกไม้นะคะ Wie heißt das about nochmal?
Das ist eine Kastanie.
Kastanien, wieso gibt verschiedene Farbe? อ่ะทุกคนดอกไม้สวยนะคะ
Ich glaube, die pinkigen sind noch jung.
Kastanien
Weißen sind reif.
ภาพบรรยากาศ อ่ะ ทุกคนค่ะวันนี้พอแล้วค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย